เริ่มแล้ว
หลักๆก็คือพี่เป้เป็นพระไทยครับแล้วก็
สัมภาษณ์แล้ว
แล้วก็น้องสาวต้องแต่งงานที่ญี่ปุ่นครับก็เลยชวนพระไทยที่นิมนต์ไปที่ญี่ปุ่น
ปรากฏว่าไปถึงแล้วอองจะไปแต่งงานกับพระ
แจ็คยืนนิ่งๆหน่อย
คือผมเองครับได้เป็นพระชิน
แล้วผมก็ไม่ได้ไปคนเดียวผมพาแก๊งลูกวัดไปด้วยก็มีตาส่งนะครับคุณต๊อดแล้วก็คุณอุ๋ยและป่วนด้วย
ครับผม
ก็ไปเจอกับแก๊งนักเลงยากุซ่าที่นู่น
ครับ ใช่ครับก็ก็เป็นความแตกต่างเรียกว่าใช้คำว่าวัฒนธรรมที่แตกต่างกันความเชื่อที่แตกต่างกันแล้วก็กฎกติกาแตกต่างกันนะครับ
การไปถ่ายทำนี้ สนุกแค่ไหน
โอ้สนุกมากครับสนุกมากก็อยู่เกือบอยู่เกือบเดือนนะครับก็ น้ำหนักขึ้นเยอะพอสมควรนะกินทั้งวัน
ลงชอบ
แล้วลงไปไง
ญี่ปุ่นครับ
อาหารชอบอยู่สามวันครับ พอวันที่สี่เริ่มมาเหมือนเดิมวันที่ห้าเหมือนเดิมไอ้ที่มันหลุมหลุมเยอะๆอ่ะ
เป็นโตเป็นโต
เข้ากล่องเข้ากล่อง
ดีอะน้ำพริกไปด้วย
โอ้โหโคตรเป็นเลย
ดีเอาน้ำพริกไปด้วย
เอาน้ำพริกไปด้วย
น้ำพริกอะไรครับน้ำพริกอะไรครับ
น้ำพริกเผาผสมสามชั้น เออ
เห็นเห็นเบื้องหลังมีแบบฉากออนเซ็นด้วยสนุกแค่ไหน
ฉากออนเซ็นนี่ ฉากออนเซ็นนี่เป็นฉากที่บอกน้องๆนักข่าวก่อนว่ามันเป็นฉากความลับซึ่งอย่าไปบอกลูกสาวโดยเด็ดขาดเพราะว่าเขาไม่ให้แก้ผ้าเล่นหนัง แล้วเรื่องนี้มันจำเป็นจริงๆเพราะว่าตะวันมันจะตกดินแล้ว แล้วไอ้แพมเพิร์สมันก็หลุดมันก็หลุดก็เลยไม่ต้องใส่มาเลยก็เลยถ่ายฉากนี้ออกมา
เดี๋ยวรอดูหนังครับจะเห็นแค่ไหน
ไอ้ทีมงานเห็นหมดเลยครับแต่คนดูอาจจะเห็นแก้มก้นนิดเดียว
แล้วอย่างอื่นนะคะนอกจากก้น
ก็ก็ก็ทีมงานเห็นหมดอ่ะ จะบ้าเหรอจะให้คนคนในคนในจอดูได้ยังไงเราเออก็แค่เห็นแค่แก้มแก้มหน่อย แต่ถอดจริงเห็นว่าถอดจริง
อ่าโอเคโอเค
ทีนี้พูดถึงแต่ละคน แจ็คแจ็ค
แจ็ค
โอ้โหฝากด้วยนะครับ หกมีนาคมครับผม
เข้าไวเว้ย
สัมภาษณ์ก็ไม่ตั้งใจเวลาเล่นมึงก็ไม่ตั้งใจไม่เคยตั้งใจเลย
คำถามเลย
แล้วบทบาทที่ได้รับมันสนุกยังไงบ้างของแจ็ค
บทบาทใช่ไหมครับ
สนุกยังไง
คือต้องบอกว่าลุงลงอ่ะ เป็นคนที่ คอยให้มุกแล้วก็แนะนำแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเราอ่ะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยแล้วเราก็ได้ไปเจออะไรที่แบบมันแปลกใหม่ครับ
ได้ขอเมียแต่งงานที่นั่นด้วย
ตั้งไมค์ดีนะ
ใช่ภรรยา
อันนี้ไมค์น้อยด้วย
ให้แหวนเนื่องด้วย
ใช่ใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันลงตัวมากครับคำว่าแต่ง
เอาเมียไปตั้งเอาเมียไปตั้งแต่วันแรกแล้วก็นอนห้องเดียวกันแล้วพอครึ่งเดือนผ่านมาแล้วเขามาขอเขาแต่งงานจริงก็มันนอนด้วยกันมาตั้งนานแล้ว
คุยทุกคนเลย
ไม่กล้าเดินเลย
ไม่ใช่ซีอุย
อันนี้เป็นเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆที่เล่นดีมากๆอยากให้จับตาดูคนนี้
ยัตสึ
ช่วยดูด้วยนะครับ
ยัตสึ
ยัตสึครับผม
เล่นเป็นซีอุยใช่ไหม
นี่เลย
ยักษ์เป็น
ไปไป
อ่าโอเค เป็นทั้งตัวโกงเป็นทั้งล่ามเป็นทั้งซื้อของให้แจ็คกลับมาขายเมืองไทย
เออ
ใช่
ซื้อของตลอดเวลา
ยังยังสามได้นะ เขาพูดไทยได้ด้วย เคยไปออนเซ็นระยะศึก ใช้ได้เลย
อันนี้เป็นคนญี่ปุ่นจริงๆแต่ว่าเล่นหนังในเมืองไทยหลายเรื่องเลย
สมัยชิเมโชได
ชิเมโจได้จำได้ไหมคนนี้เลยคนนี้เลย
เพลงเนี่ย
คุณพันก็เล่น
คุณพันด้วย
โอ้
อ่าญี่ปุ่น
ครับ
น้องหน่อยน้องน้องน้อง
อ๋ออ่าน้องโอมครับโอมครับน้องใหม่น้องใหม่
เออโอม
ผมโปรโมทเพลงหน่อย
โอมน่ารัก
สวัสดีครับผม Yellow Skirt นะครับผม
คุยกับกล้องสิ
ก็พูดไปสิ
อายอาย
เฮ้ยอยู่ๆเดินเข้ามาเออดีแล้วเล่นไปเลย
ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้เล่นหนังตรงนี้นะครับผมเป็นครั้งแรกที่ได้ไปญี่ปุ่นนะครับผมเล่นเป็นซอสครับซอสก็กล้าๆเฮ้ยไม่กล้าดีกว่ากวนๆปากดีหน่อยครับแต่ก็แอบกลัวครับ
เล่นไปเลย
ก็ฝากเพลง Yellow Skirt ด้วยนะครับ
เฮ้ยโอ้โหไม่ฝากหนัง
เฮ้ย ฝากหนังสิ
ฝากหนังแต่ง
นี่เดี๋ยวกูฝากกูหันบ้างก็ว่ากู
ก็แต่งแต่งมั้งครับหกมีนาคมนี้นะครับผมสุดยอดมากครับ
โอ้ ย ครับ
นอกจากความฮาคนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง
โอ้พี่เป้ช่วยบอกหน่อยคนดูเขาได้อะไร
ได้ไหนครับพี่เป้
แน่นอนครับเราตั้งใจมากๆครับที่จะทำให้คนดูได้อะไรที่มันเป็นความบันเทิงสนุกครับยิ้มแย้มครับ
คือไม่อยากไม่อยากจะให้คิดว่าแบบว่าคุณจะได้คำสอนอะไรกันไปกลับไปซะเยอะอะครับคือไม่อยากให้คาดหวัง
ได้
คืออยากให้เข้าไปเอาความบันเทิงเอาความสนุกเอาความความฮานะครับเอาเอาความบันเทิงกลับไปดีกว่าครับ
คำสอนที่คุณเคยรู้มาแล้วอาจจะหายไปก็ได้ครับคุณจะให้ดูครับ
ครับผมก็เอ่ออย่าด่าแรงมากนะครับ
ได้ความแตกต่างระหว่างพระไทยกับพระญี่ปุ่นศาสนาเดียวกันแต่คนละนิกายทำไมเรื่องนี้พระไทยทำได้พระญี่ปุ่นทำไม่ได้พระญี่ปุ่นเรื่องนี้ทำไม่ทำได้พระไทยทำไม่ได้ความแตกต่างมันมันมันเยอะมากถึงขนาดทะเลาะกันอ่ะ
อืม
ขนาดมีเรื่องกันอ่ะ
ครับ
เออก็สนุกมากครับ ออม
ก็เป็นน้องใหม่นะน้องใหม่ในกองก็ตั้งใจทำงานมากเก่งมากๆครับเล่นเล่นดี
อืม คือน้องออมมีความ มีความซนอยู่แล้วก็คือน้องก็เป็นคนแบบ friendly อ่ะน่ารักตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเพราะต้องเล่นด้วยกันเล่นเป็นแฟนกันก็ต้องแบบคือมันเหมือนมันก็ต้องมีแบบว่าซีนแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยน้องเขาเป็นคนไม่ได้ถือตัวไม่ได้อะไรพอมัน ice break ได้ง่ายมันก็จะทำงานได้ง่ายน่ารัก
ยิ่งใหญ่อลังการมากครับขอบคุณทางคอมมิชชั่นเพชรแล้วก็ดิวกรุ๊ปบริษัทจัดการดีนะครับที่แบบว่า
เอเอส
เฮเฮด
แล้วก็พารากอนซีนีเพล็ก
แล้วก็ดีเด็กที่ยอมให้เรามาจัดงานวัดไทยญี่ปุ่น ปนกันนะฮะมันยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ
คือน่าจะเป็นครั้งแรกมั้งครับที่ผมเห็นใหญ่ขนาดนี้ตั้งแต่เคยเห็นแถลงข่าวมาไม่เคยเห็นเขาปิดทั้งฟลอร์
ครับ
ขนาดนี้มาก่อนเลยผมว่าก็ เดินขึ้นมาตอนแรกตื่นตาตื่นใจสุดๆดีครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
มานี่ครับ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
นี่นะ
หกเอ่อมีนาคมนี้พรุ่งนี้พร้อมกันทั้งประเทศหกมีนาคมทั้งประเทศและท่านได้สนุกเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่เช้าไปเลย
ครับ
สิบเอ็ดโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปเลย
ครับ ครับ
ติดตามดูได้เอาเถอะนะรับรองว่าชอบก็แล้วกัน
ครับ คือผมว่าก็อย่างอย่างที่บอกก็คืออยากให้เข้าไปปล่อยใจสนุกสนุกนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับความบันเทิงความสนุกจากบ้านไปรับรองสนุกแน่
ฝากเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยขายเมื่อไหร่อะไรยังไงห้าสี่สามสอง
อ่ะ はい、明日さんがつむいか公開です。皆さんよろしくお願いします。ดีว่ะ เขาบอกว่าข้าวอร่อยมากครับ
โอเค